สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Sharp Ter't Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลานทุ่งเงินนะครับ มาดูบัวกระด้งนะครับ มาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกำมะลาไสยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าบัวกระด้งเป็นยังไง มากับเพื่อนทั้งหมด3 คน มาไหม หันมาหน่อย เอ้ยสวยสวยตรงนี้สวยไหมนี่ ชื่ออะไร
ชื่อ คนสวย
คนสวยกับใคร
คนน่ารักค่ะ
เกือบมาบ่ถึกพี่น้อง มาเธอ ตอนนี้ก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับ เดี๋ยวให้ดู บัวใหญ่มาก เราจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม มันก็มีที่นี่แหละ
มันให้นั่ง
สวยไหมสวยไหม มันได้กี่คนวะมึง
อย่าเพิ่งมันไม่ขาดแล้วนะเดี๋ยว
มึงถ้าสมมติว่า นี่คนแรกนะครับ เป็นคนลองกล้องลองกล้อง
มันอ้วน
ตั้งใจถ่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไม่อ้วนหรอกมึงสวย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับ อ้าวบันนี้ฝนกระจิตกบันนี้เสียงฟ้าร้องนะครับ มาเธอ ไปพาไปเบิงไปพาไปดูหน่อย ก็จะมีน้องๆ นะครับ
อุ้ยแบตหมด ใจเย็น
จากม.กาฬสินธุ์มาก็ประมาณ 60-70 กิโลนะครับ ตัวนี้จะอยู่นอกอำเภอเมืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสะพาน เฮ้ยตรงนี้สวยมาก เธอลองขึ้นไปดิ ตอนเรามาก็ไม่มีฝนนะครับ แต่ตอนนี้ฝนจะมาแล้ว เย็นมาก ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยสวยมากเลยนะครับ แฟร์
เธอ
แฟร์
มันโยกมันโยก
ไม่ขึ้นได้ทีละคนหรือเปล่า
เออลงไปมันโยก
กลัวมากนะครับ
ถ่ายรูป
สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยว ครับตอนนี้เราก็มานั่งเล่นนะครับ ฝนจะตกแล้ว เพื่อนก็ถ่ายรูปอยู่ ได้กี่รูปแล้ว อ้าว สวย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 พี่สวย
สวยอยู่แล้ว
<laughs> สวยจริง ดูนะครับนี่คนสวยคนสวย
ถ้าหันหน้าไปล่ะ
<laughs>
ได้สำคัญอยู่ วัน
นี่ก็เป็นกลุ่มน้องๆนะครับ น้องนักเรียนที่มาเที่ยว บัวใหญ่มาก มึงปกติมาลงได้อยู่ด้วยเนาะ
โฟกัสที่เอาน้อง เอาเหรอ ไอ้ไอ้
อะไร
พูดเล่น
เดี๋ยวพาไปดูในสวนนี่ เยอะมากเลย สองคนนี้ก็ถ่ายแต่รูปนะครับ บัวกับหน้าไหนใหญ่กว่ากัน
น่าจะเป็นหน้านะคะ
เธอ ไป
ดูก่อนนะ
นี่นะครับ ว้าว เราอยากลงไปมากเลย ยังนะอันนั้นดอกมันเหรอ
แมน
ไป พาไป เบิงแน่
ไปดูตรงไหนคะ
เร็ว มาพา ไปดูหน่อย มันมีอะไรบ้าง พาไปเล่นตรงศาลานู้นปะ เออ เพออยู่นั่นแหละ อ่ะเพอเก่งเพอเก่ง
เอาตามไม่ทันเหรอ
เพอเก่งเพอเก่ง กูไม่ได้พักกลับเดี๋ยวนี้ดอกนะ
ไม่เห็นหน้านี่คือสวย
บรรยากาศสวยมากนะครับ
เราต้องถ่ายไม่ให้เห็นหน้าเพื่อน มันถึงจะสวย
ใช่ไหม โอเค ไปเดิน เดี๋ยวเป็นตากล้องให้
Walk walk
เดินไป
walking สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ไหน
ทุ่งเงินกาแฟสดค่ะ
กูพอจะถุงเงินซื้อ
อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย เอาพิธีกรค่ะทำหน้าที่
<laughs>
เออเธออยู่หลังกล่องเธอกระตอง
เขาเป็นคนถือกล่องอย่างเดียว
ต้องถือกล่องกับต้องถามครับว่า
เนาะ
อะไร
คนถือกล้องก็ต้องถามแล้วก็จะตอบให้ไง
ก็จะว่า
เอาพิธีกรเหมือน3รายการนั้นเลย
เป็นเธออย่างตกนะ
เราก็รับประกันความปลอดภัยบันไดบ่มีผู้ใดกล้าเหยียบ
แมน
อยู่ห้องสิเฮ็ดกับสิตีกับคนเลย
มันเป็นตะลงอยู่เดตะวา
จมเป็นคนแรกมันมาอีท็อปนี่ล่ะ
มันเป็นตะลงอยู่เดตะวามันอันนั้นไหม
แพ้แล้วอยาก แพ้เป็นนางแบบแค่เราหน่อย
มันกับบอกล้าปานใด
อะนะ เนี่ยตัวเ
ตรงนี้ก็เป็นบัวธรรมดา
อียงว่าเอื้องประกาศนางแบบ
แล้วก็จะมีศาลาอยู่ตรงนี้นะครับ
เออนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน
แบบ
ทุกคนเห็นสะพานไหม นี่สะพาน เบิงบรรยากาศฝนก็สิตกแล้วนะครับ เนี่ยฝนจะตกแล้วนะครับ เราก็จะเดินเล่นไปเรื่อย เมื่อกี้เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้
ท่านไม่แก่ดำ
บ่แมนอยู่แก่ดำ ให้อาหารปลาได้หรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะมีปลา นี่มีแต่คนอ้วนๆอยู่สะพานแปร
อะไร
มาเดินเดิน มึงมันโยก
สะพานแขวนแหมมันก็ต้องโยกตัว
บ่แม่นสะพานแขวนอยู่กรุงเทพเด้
ตกใจอะไร
อย่าโยก
โยกโยกนะครับโยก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 
ข้างหลังยังตกตัวลงไปพุ่นแน่นั่นน่ะ
ตกก็ตกทั้งหมดนี่แหละ อ้าว มา
ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายแต่รูปพี่หันละ ไปหาอะไรกินเถอะ
เขาอยากได้รูป
มันก็จะมีอีกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถขึ้นไปนั่งถ่ายรูปได้ แต่ตรงนี้นะครับ อยากขึ้นมากแต่ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหักนะครับ
อ่ ถ่ายรูปให้หน่อยจ้า
นี่ตรงนี้ก็คือสะพานที่กำลังจะถ่ายรูปให้นะครับ ฟ้าก็ร้อง ดูฟ้าสิ แล้วก็มาแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปใหม่นะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปที่ไหนครับ
ไปกินน้ำปั่นนะครับ ให้เพื่อนๆสองคนนี้เขาถ่ายรูปรอนะครับ
งั้นเราไปสั่งน้ำกันดีกว่าครับ
ไป ร้านก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ ตรงนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปมีหนึ่ง สองตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับ เสียงเพลงก็จะดังนิดนึงนะครับ นี่คือบรรยากาศของร้านนะ นี่คือบรรยากาศ ภายในร้านนะครับ ตอนนี้เราก็สั่งน้ำปั่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ น้ำปั่นเสร็จเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเรา จะกินอะไรบ้างวันนี้นะ
ตอนนี้เขานั่งเฮ็ดหยังอยู่ครับ
นั่งซื่อๆนี่เหรอ เดี๋ยวให้ดูบัวนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าบัวอะไรครับ
บัวกระด้ง อันนี้คือ
บัวกระด้ง ทำไมถึงเรียกว่าบัวกระด้ง
ดอกบัวนะครับกำลังจะบาน ดอกบัวสวยมาก ข้างๆนั่นก็คือ ใบบัวนะครับ
เอาก็มาตอบทำไมถึงเรียกว่าบัวกระด้ง
มันใหญ่คือกระด้งนะครับ มันก็เลยเรียกว่าบัวกระด้ง ปกติเขาให้คนนั่งได้อยู่เด้นี่
แต่ใครจะกล้าลงไปนั่งอะไม่มีใครมานั่ง
มี
เอามาเดี๋ยวมีคนมานั่งอยู่เนาะ
ปกติถ้านั่งมันต้องเอาฟิวเจอร์บอร์ดรองแล้วก็ไปยืนนะครับ ปกติถ้าดูจริงๆมันรับน้ำหนักได้ประมาณ100กิโล
มันน่าจะใหญ่กว่านี้
อันเท่านี้แหละ อันเท่านี้แหละที่รับ100กิโล ดูสวยมาก
ก็คือวันนี้เราก็ มากับฝนนะครับ มาถึงที่ร้านฟ้าก็ครึ้มมาฝนกะสิตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกก็บ่ตกดอกครับ มาฮอดก็สิตกบัดนี้ตอนนี้ก็บ่ตกเหรอ ตอนที่ถ่ายรูปอยู่ก็ ย่อยมาปอกๆๆแล้วก็ไป
ฟ้าเริ่มแจ้ง
ตอนนี้เราก็สั่งน้ำปั่นอยู่ข้างในร้านนะครับ แล้วก็ออกมารอข้างนอก มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก อันนี้ก็ข้างหลังนะครับ อันนี้ หลังหม้องนี้คือหม้องที่เขาถ่ายรูปนะครับหม้องที่เขานั่งเป็นตาข่าย
วันนี้เราได้หลายรูปหรือยัง
ยังมีแต่เธอละใดเขาบ่ทันใด
ยังไม่ได้ เอากระเทิบบาทาย
เขาบ่ทันได้จักรูปอยู่เขาขี้คร้านถ่ายมันอ้วนเว้ย
ทำไมถึงอ้วนล่ะ
อ้วนไหมครับ อ้วนดูจากหน้าสิ เราสั่งน้ำปั่นไว้แล้วนะครับ
แฟกินน้ำปั่นอยู่นะ
ผมก็จ่ายแล้วได้แล้วแต่ยังไม่ไปกินปะ
ไปกิน
เดี๋ยวเข้าไปกินน้ำปั่นข้างใน ได้ยินเสียงฝ่าป่ะพี่น้อง เมื่อเจ้าได้ยินอยู่บ่ นี่ก็คือร้านนะครับ ข้างในร้านเราก็ถ่ายแล้วไปเมื่อกี้ ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ได้จักรูปแล้ว
พันรูปอะ
ได้เป็นพันเหรอเด้อพี่น้องคนนี้ คนนี้ได้เป็นพันล่ะคนนี้จักพัน บ่เป็น20,000 20,000อันนี้ก็คือน้ำ โกโก้นะครับโกโก้ทุ่งเงิน คนนี้กิน ชาเขียว คนนี้กินชาเย็นคนนี้กินเย็นชานะกูว่าแล้วกูสิเลนนั่นนี่ละ
เย็นชา
มาเข้ากล้องหน่อย
อะไรอีเวนต์มันคือว่าเราได้แต่อสมใจแฟร์คืออะไร อันนี้คืออะไรถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่
ทำไมหน้ากูใหญ่จังเลย
มึงก็ดูสิหน้ากูใหญ่
มีบูมแมลงไหม
รู้ไหมทำไมกูไม่ถ่ายรูปตัวเอง เพราะว่ามันอ้วนมึงดูหน้าสิ หน้ากูใหญ่สุดเลยในนี้เอาจ้าเอาหน้าเรามาเทียบกัน
โอ้ my god อย่าหาทำ
ใหญ่มาก อะไรแฟร์จะพูดอะไร
ไม่มีอะไร
มันจะพูดว่า อะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับ
เอาเหรอ
ฝนตก อ๋อ ไม่ใช่อยู่มอ กำลังจะเดินทางกลับนะครับ
ก็ไปถึงนู่นก็2 ทุ่มพอดี
เราต้องรีบกลับนะครับเพราะว่า เพื่อนสองคนนี้เขาจะกลับ ที่บ้านนะครับเขาต้องเดินทางต่อไปที่สกลนครนะครับ งั้นขอปิดคลิปอยู่ตรงนี้เลยนะกันนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย